คุณพ่อล่ะคุณพ่อ
แหมรู้สึกอยากจะอยากจะเห็นมากเลยเนาะอยากดูอ่านะคะ
อยากชอบชอบชอบดูชอบติดตามครอบครัวนี้ค่ะ
หนูติดตามเขาอยู่ <laughs> อ้าวคุณผู้ชมคะงั้นเราก็ไปติดตามกันดีกว่าค่ะว่าฮุนเซนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะเขาบอกว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยออกมาโชว์ความฟิตร่างกายตัวเองว่าตัวเองเนี่ยยังแข็งแรงอยู่ทีนี้เนี่ยไอ้ข่าวที่มันเป็นข่าวลือข่าวเล่าอ้างว่าเอ๊ะมีอาการป่วยถึงขั้นว่าป่วยติดเตียงเลยหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าจะใช่นะคะเพราะนี่ล่าสุดเนี่ยไปงานแต่งค่ะนี่นะคะไปเป็นประธานในพิธีงานแต่งของลูกของสสนะคะในพื้นที่ของตัวเองในสังกัดตัวเองนั่นแหละแล้วก็เขาบอกว่าเมื่อวานนี้จะพบเห็นสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาของกัมพูชาค่ะในภาพที่ปรากฏมาว่าเจ้าตัวค่ะไปเป็นประธานงานแต่งงานลูกสาวของสสพรรคประชาชนกัมพูชาที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดไพลินนะคะหลังเสร็จพิธีการเนี่ยนะคะผู้นำกัมพูชารายนี้ฮุนเซนจริงๆเนอะก็อายุเจ็ดสิบสามปีแล้วนะคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าเป็นครีเอเตอร์หน้าใหม่ทำอะไรคว้ามือถือเดินขึ้นเวทีถ่ายคลิปความสวยงามของต้นไม้ใบหญ้าที่เขาเอามาจัดตกแต่งเป็น
ค่ะ อืม
prop งานแต่งงานก็บ่าวสาวแล้วแขกที่มาร่วมงานก็ก็มองกันแบบอืมๆก็งงๆนะคะแต่อาจจะอาจจะสวยจริงๆก็เลยอดไม่ไหวเนาะต้องมาถ่ายสักหน่อยอ่ะเดี๋ยวลองดูบรรยากาศตรงนี้สักสั้นๆค่ะคุณผู้ชม
ค่ะเออ
อืมเนี่ยนะคะ
เขาชอบของสวยของงาม
เออก็จะจะดอกไม้เอ๊ะอาจจะ
เป็นครีเอเตอร์มือใหม่นะ
อืมอาจจะถ่ายภาพไปฝากภรรยาก็ได้
อืม ไม่ช่วงนี้แกอาจจะติดไง
นะเออ
เพราะว่าช่วงก่อนจำได้ไหมที่ไปโผล่ที่สถานีโทรทัศน์น่ะ
ติดอะไรติดโซเชียลเหรออ๋อ ค่ะ
แล้วก็ไปลองกล้องไง อาจจะอินกับการเป็นตากล้องไงช่วงเนี้ย
อ๋อ อืมแต่ก็
เห็นไม่ได้เห็นของสวยของงามก็ต้องถ่ายซะหน่อย
แหมเห็นเดินแล้วหวาดเสียวนะคะอันนี้ไม่ได้อะไรนะคะแต่ว่าเป็นห่วงแล้วด้วยความเป็นห่วงกลัวจะสะดุดล้มลงไปนะคะก็ดีนะคะก็มีมีบริการค่ะคอยตามประกบอยู่ด้านหลังตลอดเวลานะคะก็เป็นภาพแบบนี้คนไทยก็แซวกันใหญ่เลยนี่นะคะ
อา